เธอคนนี้ออกมาประกาศแล้ว หลายคนบอกว่าพี่ใหม่ดาวิกาคลั่งผอม
จะบอกว่าก่อนหน้านี้ ก็ผอมจริงๆผอมจนเห็นกระดูกผอมหลายคนจึงรู้สึกว่ามันผอมไปไหมมีซี่โครงมีนั่นมีนี่ปรากฏว่าข้อความที่ว่าผอมเกินไปคลั่งผอมน่ะมันมีเหตุและผลมันมีที่มาที่ไปถึงต้องผอมไปเจอใหม่ดาวิกาจะเล่าเรื่องนี้ดีๆมากว่าน้ำหนักเนี่ยกำหนดอะไรอยู่เชิญค่ะ
อืม
ทุ่มเท ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจกันเรื่องนี้ที่สุดแล้วในชีวิตเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ดีเพราะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เราอยากทำงานด้วยมากๆจริงๆค่ะ
อย่างโจทย์เรื่องการลดน้ำหนักก็ทำให้น้องใหม่เจออะไรเยอะเหมือน
เยอะมาก
เออ
แล้วใหม่ก็แบบคอยบอกทุกคนว่าเพราะงานเหมือนคนไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะคิดว่าเป็นโรคแน่เลยคลั่งแน่เลยไม่ได้เป็นค่ะ เกิดจากความที่เราอินกับมันมากๆ มันค่อยๆกลายเป็นตัวละครนั้นไปเรื่อยๆ ช่วงที่เป็นนะคะมันหนักมากจนที่แบบใหม่ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแบบหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยแบบโหดมากไปอยู่โรงแรมคนเดียวอะไรเงี้ยใช่
ตอนนั้นคุณพี่ก้าวคุณแม่คุณเลยรู้ใช่ไหมครับ
รับรู้หมดเลย
รับรู้
จบโปรเจกต์ใหม่ก็สิ่งแรกหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราจะกินกินอย่างเดียวแล้วค่ะมันคือมันต้องไปรักษาที่ไม่มันรักษาที่ใจอ่ะมันต้องไปเข้าจิตแพทย์ใช่ไหมคะ
พี่เต๋อบ่นยังไงบ้างคะ
ไม่บ่นเลยค่ะ พอใหม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรใหม่ก็แค่เหมือนไปถามเขาว่าพี่รู้สึกยังไงในช่วงนั้นอะไรเงี้ย
เป็นการอินกับบทตัวนักแสดงของหนังเรื่องนี้แล้วก็สำคัญคืออินกับบทมากจนถึงขั้นเดียวว่ามันซึมซับกับพฤติกรรมการกินการอยู่ต่างๆนานา
อืม
หนึ่งคือชื่นชมในเรื่องราวของการรับบทไหนเป็นบทนั้นซึ่งต่างประเทศก็มีแบบนั้นนะ
ครับ
รับบทอ้วนก็ต้องอ้วนรับบทผอมก็ต้องผอมแต่ทั้งนี้นะเป็นห่วงสุขภาพจิตนะ
อืม
เพราะว่าทั้งนี้ถ้าเราสวมบทนั้นไปซึมซับมากเกินไปหลุดจากตัวละครนั้นไม่ได้บอกเลยว่ามันก็หนักหน่วงอยู่นะ
เออมันก็กระทบกับชีวิตเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นในมุมนี้ก็คือใหม่เป็นคนที่ทุ่มกับงานจริงๆรับผิดชอบมากๆเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วใดๆเลยนะคะใครที่เข้าใจผิดนะเนี่ยฟังจากปากน้องใหม่แล้วก็ส่งกำลังใจให้สำหรับนักแสดงที่มากความสามารถแล้วก็ทำงานของตัวเองด้วยความตั้งใจแบบนี้ค่ะ
ส่งใจรัวๆครับนึกถึงภาพกินหมูกระทะนะพี่เนาะ
ครับ